โอเคไหม
หนึ่งสอง
รายการอะไร
action รายการชาบูชาบูนี่แบบคนในครัว
ไม่รู้จะพูดอะไรดีดูเลยครับ
SHABU INDY สวัสดีครับก่อน
ไม่ไม่
สวัสดีครับก่อนพี่นี่เป็นอนาคตของเราเลยนะ
เอาใหม่
อะไรหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะทำอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ เออวันนี้นะครับเราจะมาเอ่อ
เอาเข้าอีกอันหนึ่งไหม
จากใจของน้องๆโคอิดี้นะครับ จะแต่งกลอนให้พี่จุ๋มดีนะครับ
โอเคฮะ
เดี๋ยวว่าเราจะมาแต่งอะไร เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวปิดเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ให้ดู
เบื้องหลังการทำงานไง
โอเค เบื้องหลังการทำงานก็นี่ก็คือเบื้องหลังการทำงานตั้งแต่บ่ายสามนะครับ
อ่า
ก็นั่งแต่งมานะครับ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มจากอันดับแรกนะครับ เอาไงครับผม
ตีไม้มันตีบรรทัดให้เส้นตรงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงมือเขียนนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ช่างฝีมือหมอมาเขียนให้ก่อนนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
พี่หมอสวัสดีแฟนๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นบทประพันธ์ของแต่ละคนนะครับ แต่ละคนในห้องครัวนะครับ ก็คนละบรรทัดคนละบรรทัดนะครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวคอยดูตอนจบนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันครับ
ครับโอเคครับ พักไปสมโชคนาคู่ครับ action
จากที่ว่าจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ตอนนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้วครับ พี่เขาไม่เจอแล้วตอนนี้ ก็ได้ให้พี่เขาแอบแอบดูก่อนเดี๋ยวว่าอ๋อพี่เขายังไม่เข้ามาโอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ่าโอเคโอเค
เอาลงนะ
เฮ้ย
ไม่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
อ๋อไม่ได้เหรอ
อืมครับผมหลังจากที่เราได้เขียนคำกรซึ้งๆจากเอ่อโคอินดี้เสร็จแล้วครับ เราก็ได้ไปตั้งไว้
ดียก
ให้พี่จุ๋มมาดูว่าจะรู้สึกยังไงครับ เดี๋ยวไปตามพี่จุ๋มไปก่อนครับ ตามมาเลยครับ
รู้ก็ต้องรู้ว่าเธอเป็นใคร และฉันก็ไม่คิดจะปีนขึ้นไป คงไม่มีทางจะเป็น
ตามนั้นแล้วกันนะเรา
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่านะครับสำหรับกรนี้นะครับ เราก็ช่วยกันแต่งมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ถือว่าเอ่อเป็นไรกันล่ะ เดี๋ยวให้บอกคุณดีกว่า
อะไรนี่อีกแล้ว
อ๋อพี่บอกว่าไงครับ
เราทำด้วยใจจริงนะ เราไม่ได้ทำแค่มาหลอกๆนะ
ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ
การให้กำลังใจของพี่หัวหน้าครัวของเราเองนะฮะ
อย่าท้อกันแล้วกันนะครับ
สู้ๆครับ
โอเคครับ ชาบูอินดี้ สู้สู้ชาบูอินดี้สู้สู้
โอเคครับ
ไปอ่านกรดูสู้ไหม
เดี๋ยวมาถ่ายมาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อน
ใครกร
ให้ก่อนหนึ่งสอง action พูดเลยพี่
ก็มาเจอกันใหม่ในบ่ายสามนะ ติดตามเลยครับ อ่านกันดูครับ